ผ้าสะอาดนะร่างกายไปสัมผัสผ้าก็สกปรก จิตท่านก็รวมได้สมาธิ นี่พระพุทธเจ้าท่านรู้แล้วว่า จิตของพระจุลปันธกะเนี่ยมีสมาธิแล้ว สลดสังเวชรวมเข้ามา ท่านก็แสดงธรรมให้ฟังนะแสดงทางไกลเหมือนที่หลวงพ่อเทศตอนนี้ แสดงทางไกลนะอยู่อเมริกาก็ฟังได้ แต่หลวงพ่อต้องใช้ เทคโนโลยีช่วยพระพุทธเจ้าท่านใช้พลังจิตของท่านถ่ายทอดออกไป ตอนเด็กๆก็นึกนะเป็นไปได้เหรอ เจอครูบาอาจารย์ นะมาเข้าฝึกกรรมฐานเจอครูบาอาจารย์ชั้นดี ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆนะที่หลวงพ่อไปเรียนด้วยบางองค์ท่านก็ทำได้ อย่าง หลวงปู่เทศ คนไปภาวนาที่วัดกลางค่ำกลางคืนขี้เกียจลงไปนอนตั้งใจจะนั่งสมาธิโต้รุ่งแล้วลงไปนอน เห็นท่านมายืน ถือไม้เท้ามายืนอยู่หน้าประตูห้องเลยนะตกใจเลยนะ อย่างนี้ถ่ายทอดกันได้ ที่ครูบาอาจารย์ก็ไปสอนอะไรต่ออะไร อาจารย์ทองอิน ยังเป็นพระหนุ่มอยู่ ออกไปธุดงค์ แล้วใจมีราคะขึ้นมาคิดถึงเห็นผู้หญิงสวยๆใจเกิดราคะนะ นั่งสมาธิกลางคืน คิดถึงแต่ผู้หญิง ท่านบอกผีมันหลอกท่านนะจะเอาตายเลย โทษฐานเป็นพระไม่ดีแทนที่จะคิดพุทโธก็ไม่คิดถึงผู้หญิง บอกช่วงวิกฤตนะ เห็นหลวงปู่สิมมา ท่านลอยมา ผีมันก็หนีไป ก็รีบกลับ ไปหาหลวงปู่สิม พอเจอหน้าโดนจวกเลยนะ บอกออกภาวนานะไปคิดถึงผู้หญิงอย่างนั้นไม่ได้นะ ทีหลังจำไว้นะ ให้คิดถึงพุทโธไว้อะไรอย่างนี้ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็สอนพระจุลปันธกะทางไกล บรรลุพระอรหันต์ เนี่ยเราจะเห็นนะว่าการทำสมถกรรมฐานนั้นนะ มีอุบายวิธีมากมาย นะไม่ใช่แค่กรรมฐาน40ข้อหรอกนะ ลูกเล่นมีเยอะแยะไป อย่างบางคนชอบพระจันทร์นะ นั่งดูพระจันทร์ถ้าแงนหน้าดูมันเมื่อยนะไม่ขอมาดูในแอ่งน้ำเห็นพระจันทร์ จิตใจมีความสุขนะจิตก็สงบรวมเลย เนี่ยอย่างนี้ก็มีนะ บางคนชอบ ระลอกคลื่นระลอกเล็กๆรู้จักระลอกน้ำไหมมันไม่ใช่คลื่นนะมันเล็กๆอ่ะ มันพลิ้วพลิ้วพลิ้วลมมันพัดพลิ้วพลิ้ว เห็นระลอกคลื่นนะจิตรวม นะ ไม่ได้พุทโธพุทโธไม่ได้หายใจอะไรทั้งสิ้น เพราะงั้น การทำสมถกรรมฐานเนี่ยจะฝึกจิตให้สงบเป็นอุบาย เป็นอุบายที่จะฝึกจิตให้สงบ วิธีการนั้นมากมายมหาศาล ตามตำราเขากรุ๊ปปิ้งไว้เหลือ40ข้อก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะ นี่หลวงพ่อก็ทำไปเรื่อยๆนะตอนฝึกไปหลายๆอย่าง ฝึกอย่างนั้นก็สงบอย่างนี้ก็สงบฝึก ในสุดจับหลักได้ สมถกรรมฐานนะมันเป็นอุบายฝึกจิตให้สงบจิตจะสงบได้นะ ต้องน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง นะ keyword เนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยธรรมะที่มากมายมหาศาลในภาคของสมถะเนี่ย หลวงพ่อรวบลงมาเหลือแค่นี้เอง น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียว ที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง มันเป็นการน้อมจิตไป อย่างถ้าเรา มีความสุขกับการหายใจทำอานาปานสติแล้วมีความสุขเนี่ย เราก็หายใจให้จิตจดจ่ออยู่กับการหายใจ แป๊บเดียวก็สงบแล้ว นะ หรือบางคนชำนาญในแสงสว่าง หลับตาลงก็กำหนดจิตนั้นก็สว่างขึ้นมานะ มีความสุขอยู่กับแสงสว่าง ก็น้อมจิตไปอยู่กับแสงสว่างอย่างต่อเนื่องแค่